สวัสดีครับพี่
โอ้สัตว์ไอ้โง่เล่นได้เปล่าเหี้ยกระจอก
ได้อ่าได้ได้
มึงทรงไอ้เหี้ย
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้มา
มาดิสัตว์สิบบินนะไอ้เหี้ยโง่
เอาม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 า ไอสัตว์กระจอกกูรู้มึงกระจอกไอ้เหี้ยมึงสู้ไม่ได้หรอกเว้ย เหี้ย เนี่ยครับ
มึงไม่ได้ตึงหรอกไอ้สัตว์มึงไม่ได้ตึงหรอกไอ้เหี้ย
สามารถครับมึง อ่ะมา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 
จอก
มาเหอะมามามา ฆ่ากูได้ยังมึงอะฮะไอสัตว์
ไม่ได้ภาษากระจอกไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตึงอะไรหรอก ไอ้เหี้ยสคริปต์มึงอะ
สคริปต์คุยแล้วครับปัญญาอ่อนเช็คได้นะไอ้เหี้ย สู้กูไม่ได้ร้องกูเล่นสคริปต์ปัญญาอ่อน แต่งตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแต่งตัวปัญญาอ่อนจัดเหมือนกันไอสัตว์ เนี่ยไอ้เหี้ยอ๋องไอสัตว์กระจอกฟอร์มอะไรมึงคุยมึงฟอร์มเป็นทหารไอ้อ๋อง จอก
มึงไม่ได้ตึงไอ้เหี้ยโง่
มึงหรือเปล่าไม่ได้ตึงครับไอ้เหี้ยดีแค่ปาก
เหี้ยตัวจริงละ
หน้าหนังหมี เย้เหี้ยตึงตึงจัดอะ
นี่แหละไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์แค่นั้นแหละกระจอก ไอ้จอก
เนี่ย รู้มือครับพี่
ถึงปากมึงเหรอสัตว์มา
พี่พี่ใหญ่พี่เสียพี่ใหญ่พี่เสียชื่อทหารดิพี่
ชื่อเหี้ยอะไรมึงสัตว์ ไม่ได้ตึงหรอกไอ้เหี้ยโง่เรากูพูดไปดิ
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยตีไม่โดนเลยสัตว์
ไอ้กระจอกมึงมาดิ
สกอร์อะไรอะไอ้สัตว์
กูไม่ได้นับว่ะน้อง
มาห้าห้ามามาเหี้ยจบจบไปห้าห้า
มามามาไอ้สัส
ห้าเหี้ย แค่นั้นแหละไอ้สัตว์ ไม้เดียวพอกระจอก
ลิงบาบูนเหี้ยกระจอก
อะไรสู้กูไม่ได้ด่ากูลิงไอ้ควาย รู้มือแล้วเหี้ยแค่เนี้ยไอ้สัตว์
เหี้ยกระจอกมึงอ่ะสัตว์ไม่ได้ตึงขวดให้ครับ
จอก
นี่ไงไม้เดียวเลย
ขำคุยอะไร ขำเหี้ยเหี้ย มึงขำเหี้ยอะไร
ไม่ได้ขำครับไอ้สัตว์ ปากทุย มาดิ
ฮะ
ทำสาวมาดิเหี้ย
สคริปต์ไอ้เหี้ยสคริปต์
เก็บอะไรมึงไอ้เหี้ย
สคริปต์ไอ้สัตว์
มาดิโง่ เก่งนะมึงอะ
คุยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตึงสัตว์
คุยไอ้เหี้ย คุยอะไรไอ้สัตว์แพ้กูแล้วฟอร์มมึงอะ เหี้ยตึงคุยอะจอก